ยอดยกมารายตัว ตัวถัดมาที่ต้องบันทึก คือยอดเจ้าหนี้คงค้างยกมา หมายถึงยอดหนี้คงค้าง ซึ่งเกิดจากการซื้อสินค้า หรือบริการจากเจ้าหนี้ แต่ยังไม่ได้จ่ายชำระหนี้ภายในรอบบัญชีปีดังกล่าว โดยให้รวบรวมเอกสารตามเลขที่ใบกำกับของเจ้าหนี้แต่ละราย แล้วนำมาบันทึกเข้าไปให้โปรแกรมรับทราบ เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คลิกที่เมนูการเงิน ข้อที่ 2 จ่ายเงิน ข้อที่ 5 บันทึกรายการเจ้าหนี้คงค้างยกมา ซึ่งวิธีการป้อนเจ้าหนี้คงค้างยกมา ก็สามารถป้อนได้ 2 วิธีเช่นเดียวกับลูกหนี้การค้า ถ้าต้องการเพิ่มข้อมูลให้คลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูลที่บนทูลบาร์ด้านบน เริ่มจากช่องของแผนก ถ้าต้องการกำหนดแผนกในเอกสารคงค้างใบนี้ให้คลิกที่แว่นขยายเพื่อเลือกแผนกที่ต้องการ ถ้าไม่ต้องการให้คลิกข้ามมาในช่องของเลขที่เอกสาร เลขที่เอกสาร หมายถึงเป็นเลขที่เอกสารภายในที่มีการรันขึ้นมาเองจากตัวโปรแกรม ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็น 48/9568 คลิกถัดมาในช่องของวันที่ เป็นวันที่ที่เราได้รับใบกำกับจากทางผู้จำหน่าย ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นวันที่ 25 เดือน 12 ปี 48 จากนั้นคลิกถัดมาในช่องของรหัสผู้จำหน่าย สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อทำการเลือกข้อมูลจากรายละเอียดผู้จำหน่ายที่มีการกำหนดเอาไว้ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นดิจิตอล จากนั้นคลิกตกลง ถัดมาในช่องของเลขที่บิล หมายถึงเป็นการกำหนดเลขที่ใบกำกับภาษีที่ได้รับจากทางผู้จำหน่าย แต่ถ้าเกิดใบกำกับตัวนี้ หรือว่าเจ้าหนี้คงค้างรายนี้เป็นลักษณะของเกณฑ์เงินสด หรือว่าเป็นการให้บริการ นั่นหมายถึงว่าเราจะยังไม่ได้รับเลขที่บิลณวันที่ตั้งยอดหนี้ สามารถเว้นว่างไป ในที่นี้ขอยกตัวอย่างให้เห็นในการป้อนยอดยกมาเกณฑ์ภาษีที่เป็นเกณฑ์เงินสด ดังนั้นคลิกถัดมาในช่องของเครดิต โปรแกรมจะดึงจำนวนวันเครดิตที่มีการกำหนดเอาไว้ที่หน้าจอของรายละเอียดผู้จำหน่ายขึ้นมาให้อัตโนมัติ และทำการคำนวณวันที่เขากำหนดอัตโนมัติเช่นกัน ถัดมาในช่องของประเภทราคา โปรแกรมก็จะดึงประเภทราคาจากหน้าจอของรายละเอียดผู้จำหน่ายรายดังกล่าวขึ้นมาให้ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นประเภทราคาที่ 2 คือแยกแวต จำนวนเงินให้ป้อนเป็นจำนวนเงินที่ยังไม่ได้คิดภาษีมูลค่าเพิ่ม ยกตัวอย่างเป็น 30,000 บาท ส่วนลด ถ้าเรามีการกำหนดส่วนลดไว้ในหน้าจอของรายละเอียดผู้จำหน่าย โปรแกรมก็จะดึงขึ้นมาให้ และคำนวณมูลค่าส่วนลดให้อัตโนมัติเช่นกัน ถ้าไม่มีก็สามารถลบทิ้งได้ จากนั้นคลิกลงมาในช่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม โปรแกรมจะมีการดึงค่าเริ่มต้นมาจากหน้าจอของรายละเอียดผู้จำหน่าย แต่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ในกรณีที่ไม่มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มโดยใส่เป็น 0% ในที่นี้ขอยกตัวอย่างอัตราภาษีที่ 7% จากนั้นคลิกมาในช่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม โปรแกรมจะทำการคำนวณอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มให้อัตโนมัติ ให้ตรวจสอบช่องจำนวนเงินรวมทั้งสิ้นว่าถูกต้องหรือไม่ จากนั้นคลิกตรงมาในช่องของภาษีซื้อเกิดขึ้นแล้วเมื่อ ในกรณีนี้เรายกตัวอย่างอยู่ที่เกณฑ์ภาษีของเกณฑ์เงินสด ดังนั้นที่เรากล่าวไว้ข้างต้น ถ้าต้องการให้ภาระภาษีเป็นเกณฑ์เงินสด เราต้องทำการลบวันที่ในช่องของภาษีเกิดขึ้นแล้วเมื่อวันที่ออกให้เป็นแบงค์ว่าง และคลิกมาในช่องของภาระภาษี โปรแกรมจะกำหนดค่าขึ้นมาเป็นเกณฑ์เงินสดให้อัตโนมัติ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้ทำการเซฟโดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน กรุณายืนยันคลิกที่ตกลง จากนั้นโปรแกรมจะอยู่ในสถานะให้เราคีย์ใบกำกับคงค้างใบถัดไป เมื่อป้อนจนครบถ้วนแล้วให้คลิกที่คำสั่งยกเลิกการเพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar และคลิกที่กากบาทมุมขวามือด้านบน เพื่อทำการปิดหน้าจอของการบันทึกเจ้าหนี้คงค้างยกมา